อืม ครับวันนี้ก็เช็คพอรถ เติมน้ำมันเรียบร้อย แล้วก็ อันนี้ก็อัดจระบีโอ้อัดล้นหน่อย อัดจระบีทั้งหมดนะครับมีนี่หนึ่งจุด ข้างล่างนี้หนึ่งจุด นี่อีกหนึ่งจุดสองจุดสามจุด อ่าตรงนี้หนึ่งจุดสี่จุด สี่จุด ห้าจุด หกจุดตรงนี้ เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสามจุด อ่า สิบสี่จุด สิบห้าจุด สิบห้าจุด แล้วก็ตรงนี้ สิบหกสิบเจ็ดจุด ฮะ นะครับสิบเจ็ดจุด อ่าตัวแท็กนี้บ่ได้เติมบ่ได้ใส่ ตัวนี้ตัว เอล นะครับอัดวันนี้นะครับ อัดเสร็จสับ เออ สิบแปดจุดสิบเก้าจุด อ่า สิบเก้าจุด ประมาณยี่สิบจุดอะ ทั้งหมดอะ <laughs> เออนี่อีกตัวหนึ่งยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดด้วยซ้ำไป <laughs> นี่มันตัวหนึ่ง อัดมาถึง อัดมาถึงยี่สิบเอ็ด <coughs> รวมดูแล้วประมาณยี่สิบเอ็ดจุด อัดตะกี้ได้ยี่สิบจุด เพราะวันนั้นอยู่ ตังลุ่ม กับตัวนี้มาได้อัด ลืมตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวไปยังเดี๋ยวค่อยอัดเพราะว่าตัวนี้อัดตะวา อ่าแต่ตัวนี้มันสองจุด ตัวนี้มันน่าจะมีอย่างปิดดีๆนะเพราะว่า ตัวนี้มันเนี่ย มันมีอย่างปิดน่าจะเสียเวย อ่า อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้เพราะว่าเข้าข้อนี่ตัวนี้เข้าข้อกลาง โอเค โอ้ยี่สิบกว่าจุด ว่าธรรมดาเหมือนกัน <laughs> ต้องฝึกดูแล ดูแลเอง อ่าตัวนี้บ่ได้ใส่สักคำ ตัวกลางนี่ ตัวนี้ลืมใส่ นะครับ ตัวนี้ใส่แล้ว อ่าลืมหลายจุด <laughs> ต้องนับดูเนี่ย น้ำมันเติมแล้ว นะครับเช็คพอเรียบร้อย นะครับ อ่ะโอเค วันนี้ บายบายนะครับ โอ้แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นฉ่ำ อืม โอ้กลิบนะฮะ เย็นฉ่ำ ครับ ก็ โอ้ยเดี๋ยว ลิขสิทธิ์ เพลง <laughs> ปิดก่อน อืมปิดก่อน โอ้แอร์เย็นดีแต่นอ ครับ ก็ตัวนี้ ก็จะเป็น อ่า ตัวเดินหน้าถอยหลัง อ่าตัว ตัวนี้ก็เป็นตัว อ่า ปลดอ่าทำงานการทำงานนะครับ มีนี่หนึ่งตัว อันนี้เป็น อ่าที่ปัดน้ำฝน อ่าปุ่มอันนี้ใส่ให้มันงามบ่ได้ มีอย่างสักอย่าง อ่าสำรองไว้ ในนี้ก็มีวิทยุ นะครับ แล้วตอนนี้ก็ อันนี้ปรับอ่าคันเร่ง อ่าตัวปรับคันเร่ง นะครับ อืมกุญแจ อืมนี่อันนี้แอร์ ความเย็น อ่า ไฟ อ่าอันนี้ปรับ auto โหมด auto อันนี้กับเปิดเมนู เมนูต่างๆอ่าเปิด auto เหมือนกัน ไฟ auto ตัวนี้อ่าเมนูต่างๆ แบบกด manual นะ อ่าแบบ manual อ่า ดิจิตอลก็มีกันหน้าจอเตี้ยประคอก จริงๆแล้วอ่าในในรูปแบบจริงๆมันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมแล้วก็แบบ อ่าทัชสกรีน อันนี้ความร้อนนะครับ อันนี้ก็ น้ำมันอ่าเพิ่งเติมนะครับ น้ำมันเพิ่งเติม ตัวนี้ เป็นปุ่มกระต่ายเต่า อ่ากดหนึ่งกำจะเป็นกระต่าย อ่ากดปิดอ่ากดแล้วก็ปิด อ่าตัวนี้ก็ยกแท็ก อ่ายกแท็กอ่ายกอย่างวะ ตัวด้านหน้านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะยก อ่าตัวนี้ยก อ่ายกตัวด้านหน้า อ่าสำหรับตัวนี้ ตัวนี้อ่าเราต้องยกตัวนี้ขึ้นก่อนเนาะ ยกตัวนี้ขึ้นตัวนี้นี่คือยก อ่ายกขึ้นเหมือนทั่วไปนะครับเหมือนแคทเนาะ อ่ายก อ่าแล้วมาตรงนี้ก็ มาซ้ายอีกก็คว่ำบุงกี คว่ำบุงกีโอ้ยแหงไป อ่าอันนี้ถ้าเกาะขึ้นมาก็ยก นิ้วลงไปกับคว่ำ อ่านี่ก็ปกตินะครับอ่าอันนี้ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ อ่าแล้วก็คว่ำหงายอันนี้อ่าถ้ายูไปขวาก็หงาย อ่ายูมาทางซ้ายก็คว่ำ สำหรับตัวนี้ตัวบนนี่คือปรับตัวนี้ถ้าถ้าถ้ากดมาเพ อ่าตัวสวิงตัวสวิงตัวนี้นะครับ อ่าตัวสวิงตัวเนี้ย อ่าข้อตัวเนี้ยนะครับมันก็จะไปซ้าย ซ้าย แล้วก็ขวา อ่าเอาเอาประมาณนี้คือกลาง อ่าคือคือตัวนี้นะครับ อ่าแล้ว อ่าตัวดึงเข้ามาก็คือ อ่าถ้าดึงเข้ามาก็ตัวนั้นเข้ามา อ่าตัวนี้ ตัวบูมตัวบูมอาร์มอาร์มเข้ามานะครับอาร์มเข้ามา ถ้าดันออกไปก็ยืด นะครับอ่าบางคนถามผมว่าเออแล้วการบังคับเป็นอย่างไรเหมือนกันอื่นก่อนะครับอ่าอันนี้ผมก็สาธิตให้ดูเนาะ อ่าผมก็ก็มาฝึกตรงนี้แหละ อืม อ่าถ้าถ้ามาขวาก็ เลี้ยวขวาถ้าไปซ้ายก็เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะอ่าตัวรถสวิงอ่ะสวิงซ้ายสวิงขวา อันนี้เราจะเดินหน้าเราก็ ดันเข้ามาเก็บ นะครับเนาะ อ่าดันเข้ามาเก็บเพื่อเพื่อมันเติกอย่างสักอย่างเนี่ยกะ เออเดี๋ยวทำตัวหนึ่ง อ่าคือคือตัวนี้ปุ่มตัวนี้เนาะ ตัวนี้เนี่ยอ่าตัวนี้เป็นตัวเปิดอ่าตัวปิดตัวนั้น อ่าเดี๋ยวก่อนเนอะ อ่ากิมปูอ่ะ <laughs> ตัวกิมกีบอะครับตัวนี้เนาะ อ่าถ้าเรา ดันมาดันไปอีนะครับดันไปประเภทนี้นะตัวพวกก็จะกีบนะครับพอนะ อ่าตัวนี้ก็จะกีบไปนะครับ อ่ากีบก็อยู่ที่เฮานะครับ เราจะเอามกใดเนาะอ่าถ้าถ้ามาทางเพนะถ้ามาทางเพนี่เรากดมาทางเพปุ๊บตัวมันก็ขึ้น นะครับ อ่ามันก็ขึ้นเนี่ยครับ อาจจะเอาเวลจ้าได้หมดนะครับอันนี้ผมกดจ้าแบบว่าเอานิ่มนวลนะครับเนาะมันก็จะเข้าเก็บ อ่าเข้าเก็บเองนะอ่าเฉพาะตัวนี้นะครับปุ่มตัวนี้ผมมาแน่ใจ อ่ากดละมันมีผลมันมีปุ่มลุ่มนี่แหมอันหนึ่ง ตัวนี้ก็อ่ายังอ่าช่างยังไม่ได้แนะนำอ่ามันแน่ว่าเป็นปุ่มอย่างแต่แตรอยู่ลุ่มนะครับ แตรอยู่ลุ่ม อันนี้ก็เดินหน้าถอยหลังปกตินะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะ ก็ทั่วไปนะครับอันนี้ก็ รวมๆกับเพียงแค่นี้เองเนาะของ รถขุดของ Bobcat นะครับ อืม ตัวนี้ อ่า เป็นเปิดเอาความเย็นเนาะ อ่า ตัวนี้ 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 อ่า ไฟเขียวนี่ ถ้าอย่างอี้ปิด อ่า เป็นลมมาได้ อ่า ถ้าอย่างอี้เปิด คือมันเย็น อ่ะ โอเคเนาะ ประมาณนี้ครับ <laughs> วันนี้ก็มีท่านถามผมเข้ามาว่า เอ่อ การบังคับของ Bobcat นะมันเป็นจะได้ อ่า นี่ผมก็แนะนำให้ประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า ความยาวของบูมอาร์มอย่างนี้ก็คือเป็นยาวพิเศษตัวนี้นะครับ อ่า ทำมาเป็นยาวพิเศษ ก็บอกว่าพิเศษประมาณไหนก็หันการอื่นก็ประมาณเนี้ยนะครับ อ่า แต่อันนี้มันบอกพิเศษ มันน่าจะมีสั้นกว่านี้ อ่า ตัวอาร์มนะครับ แต่ตัวบูมนี่น่าจะเป็นมาตรฐาน เฉพาะตัวอาร์มอาจจะยาวมาสักหน่อยนะกะ คาดว่านะครับเนาะ อ่ะ โอเค เอ่อ ตัวนี้เปิด อ่า ไฟ ไฟหน้า อืม เอ่อ ไฟหน้าตัวนี้นะ ตอนนี้มันเปิดโหมดออโต้ โหมด โหมดออโต้ อันนี้ก็ออโต้เหมือนกันนะ อ่า ออโต้ แล้วตัวนี้คือ อ่า เปิด ถ้าเปิดตัวนี้กดตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะทำงาน อืม ตัวนี้ทำงานแม่น โอ้ หลายอย่าง ยัง ยังบอกค่อยจำดีนะครับ โอเคครับผม อ่า ขอบคุณนักนะครับผม อันนี้แค่นี้ก็ฝาก อ่า กดไลค์ กดแชร์ อ่า กด Subscribe ครับ อ่า ช่องรุจิChannel ครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ